ผู้กองพันโก้พี่โบของน้องๆหนาวันเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือจากราชนาวีไทยฉลามชนก่อนเป็นพายทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ผู้กองไม่รู้อยู่ไหนดูด้วย
ไก่ทองเอาเขาทำไมครับเจ้าแม่
เป็นพันแสงกับเจ้าแม่ประดู่ทอง
เจ้าแม่ประดู่ทองในร่องน้ำแดงครับ
ครับ
ไก่ทอง คู่ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันครับแต่คู่นี้ต้องมาดูพันแสงก่อน
เออ ถูกต้อง เรือยาวใหญ่และก็ใหญ่ยาวประเภทห้าสิบห้าฝีพาย พันแสงตลาดไทยตะหลวงบอกข้างหลังอยู่เนี่ย
ต้องพันแสงตลาดไทยแน่นอนครับอ๋อมาแล้ว
เดี๋ยวทันใจไวทันตาก่อนจะพักกินข้าวกลางวันเอาไว้ต่างคนต่างพายกันมาร่องหนามแดงเจ้าแม่มาดูของกองทัพเรือราชนาวีไทยผู้กองโบอาจนรงค์ผาพิไลไล่เบียดไล่เบียดกับเรือเต็งจ๋าในรายการเรือสจไม่ยอมสงวนทรัพย์สจอ่อนสนับสนุนต้นพันธุ์ประดิษฐ์พัฒนาประสิทธิ์บอกว่าไปสามแสนปีนี้ตลาดไทยมีที่ระบบว่าพันแสงตลาดไทยภายแรงแสงนำมาภายแรงแสงนำมาแต่ว่าประดูทองเจ้าแม่ประดูทองนั้นเป็นไอ้เสือแพ้ยากไล่ตะบไล่ตะบี้ไล่ตะบี้มาแต่ว่าดูกระบอกสามตาสายตาลิ้นพันกันไว้ไอ้ท็อปลูกพ่อ
เอาละครับต้องบอกเลยว่าปีนี้ตลาดไทยที่นำเลี้ยงดีครับเพราะว่าสนับสนุนหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นระฆังแปดของหลวงพี่ต้นก็สนับสนุนสำหรับพันแสงก็สนับสนุนเรือสจอ่อนและก็ยังสนับสนุนการแข่งขันสนามแห่งนี้อีกหนึ่งแสนบาทต้องตลาดไทยโดยนายประดิษฐ์พัฒนาประสิทธิ์แต่ดูตามสายตาเท่านี้เรือดีพันแสงรอบเรือครับนำหน้าผู้กองพันโก้พี่โบของน้องๆหนาวันเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือจากราชนาวีไทยฉลามชนก่อนเป็นพายทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ผู้กองไม่รู้อยู่ไหนดูด้วยสายตาดูว่าตกที่นั่งลำบากผายปัดผายเปผายเตผายซัดดูด้วยสายตาดูพันแสงแรงจัดชัดเจนตีแรงแสงหนีมาตีแรงแสงหนีมาฉีกหนีจะฉีกหนีลงน้ำพันแสงว่าโรยหน้าเลยตัดฉีกหนีมาแล้ว
ลักษณะนี้ครับแน่นอนครับในความแรงจัดชัดเจนของพันแสงที่การสนับสนุนเต็มหน้าอกโดยตลาดไทยได้ใส่หนีมาแหลกลานมันตะไทยทิ้งหนีห่างกองทัพเรืออย่างเจ้าแม่ประดู่ทอง วางพายปล่อยให้พันแสงไหลเข้าเส้นชัยครับ
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ศึกภายนอกไอ้น้องตาบอกว่าเรียบร้อยกันไปแล้วแต่มาดูศึกภายในอีกสี่คู่ครับพายกันแล้ว